เช้าๆเนี่ยนักวิ่งเขากล่าวว่าวิ่งตอนเช้าที่เขาใหญ่อากาศด
อืมใช
ี น่าสนใจไปกันตั้งแต่วันเสาร์ไปเที่ยวเลยแล้วกัน
่ อะ
สุดท้าย last minute นะครับวินาทีสุดท้ายคนจัดออร์แกไนซ์ประกาศเทงานคือไม่พร้อมแล้วก็อ้างเรื่องของการบริหารงานที่ผิดพลาดนะครับแต่ว่าทางคนจัดเขายืนยันแบบนี้ว่าจะคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ให้กับนักวิ่งที่ได้จ่ายเงินไปแล้วครับ
อ้าว ครับ อืม
วิ่งเขาใหญ่นะคะ ปีนี้ 2569 กูจ่ายเงินไปแล้ว 4,000 จบนะถึงปุ๊บ
อ่ะทีแรกกูเห็นกูก็คิดว่าเอ้ยเขารอต่อคิวอะไรกันหรือเปล่า สรุปคือ รอฟ้องกันอยู่
เต็นท์ไม่พอเต็นท์ไม่พอไม่มีอาหารไม่ห้องน้ำน้ำไม่ไหลอ่ะแล้วยังไงต่อเจ้าหน้าที่อยู่ไหน ไม่รู้ แล้วอะไรอีก อ่ะเสื้อไม่มี โอ้ หรือจะเชื่อ
ขอโทษนะคะขอโทษทุกคนนะคะที่ความไม่สะดวกเนาะขอโทษจริงๆทีนี้เอาทีละเรื่องนะคะ เรื่องเต็นท์น้องกำลังเอาขึ้นมา ถ้าไม่พอทุกคนต้องมีที่นอน
แต่บ่าย 2:30ตอนนี้ยังไม่ขึ้นมาอีกเหรอ เอามาจากสุราษฎร์ธานีหรือไง
อ๋อ
เขาไปโรงพักเลย
100ไปก่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยวเป็นคนเขาจะเอาเงินคืนน่ะ
น้องคะ น้องคะพี่ถามคำหนึ่งพรุ่งนี้ยังจะมี
ไม่มีพี่ตอบให้เลยว่าไม่มี มีก็มีถ้ามีก็หาที่นอนให้หนูก่อนค่ะ
เพราะว่าวันนี้ยังแจกบีไม่เสร็จ
พี่มันจะได้
โอ้โฮ
นี่คืออารมณ์ของนักวิ่ง
โอ้โฮ
นะครับเดี๋ยวอีกนิดนึงจะเป็นนักมวยแล้ว
อากาศเย็นๆแต่อารมณ์นี่
ไม่ได้แล้วมันไม่ได้คือมันก็ผิดหวังไง
ครับ
มันผิดหวังแล้วมันจ่ายเงินไปแล้วแล้วก็คือแบบบางคนเนี่ยเขาเตรียมตัวมานะครับแล้วคือเขาใหญ่ไม่ได้อยู่หน้าปากซอยนะ
อืม อาถูกๆๆ
กว่าจะขับรถไปเดินทางไปนี่ไม่นับรวมกับค่ากินอื่นๆที่มันอยู่นอกเหนือจากแพ็กเกจนี้นะ
แล้วเป็นคู่รักแล้วมันคืนวาเลนไทน์อีกโอ
คือคน้จัดงานเขาบอกว่ามีตั้งแต่วันที่
อา
14 แล้วก็เช้าวันที่
ครับ
15 ฉลองวาเลนไทน์ด้วยการพาคู่รักมาวิ่งกันเลย
นี่
ปรากฏว่างานนี้นะครับไม่ได้มีนี่เต็นท์แบบนี้มานอนอย่างนี้จริงเหรอคืออย่างนี้ครับ คนที่เขาไปนะเขาบอกว่ามีนักวิ่งเนี่ยร่วมๆประมาณเกือบ 2,000 นะครับและทั้งหมดจ่ายเงิน
ครับ
อ่ะทีแรกกูเห็นกูก็คิดว่าเอ้ยเขารอต่อคิวอะไรกันหรือเปล่าสรุปคือ
ไปแล้วเพื่อจะมาวิ่งนะครับ พอถึงช่วงเวลาใกล้ที่จะต้องแบบงานมันควรจะต้อง
แม่งรอฟ้องกันอยู่
มีเจ้าหน้าที่
อืม
มารอต้อนรับมาบอกรายละเอียดมาจัดแจงโน่นนั่นนี่ป้ายประชาสัมพันธ์ก็ไม่มี ก็เอ๊ยยังไงนะครับเต็นท์ที่พักก็ตอนแรกก็เหมือนจะมีสุดท้ายเอามันหาย อาหารที่มีก็ไม่พอเหล่านี้อุปกรณ์เสื้อก็ไม่ได้มีแจกหรือแจกไม่พอ
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่นักวิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยโดนโกงหรือเปล่า
ครับ
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจนะครับแล้วก็เขาคิดเนี่ยค่าวิ่งเนี่ย คู่ละ
โอ
1,999 นะครับบอกว่าเดี๋ยวจะมีเต็นท์ให้นะเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอื่นๆให้นะเดี๋ยวจะพาไปเดินชมธรรมชาตินะเดี๋ยวมีแบบของรางวัลให้ด้วยนะมีเยอะมากเลยสุดท้ายที่มีให้ได้คือความว่างเปล่านะครับ
้ โอ้โฮ
แล้วนักวิ่งอ่ะเขาบอกว่าเขาผิดหวังนะเพราะว่าบางคนน่ะพาพ่อพาแม่พาลูกพาแฟนพาใครต่อใครมา
เออมันมีแพ็กเกจ Family ด้วยใช่
ใช่ไหมล่ะหวังว่าจะมาสนุกกับงานในครั้งนี้แต่สุดท้ายไม่ได้อะไรเลยครับ
อืม
ขายแพ็กเกจครอบครัวค่ะ มีทั้งเด็ก มีทั้งผู้ใหญ่บางคนคือพาพ่อแม่ไป บางคนพาเด็กน้อยไปอย่างเงี้ย แล้วทั้งงานคือไม่มีน้ำไม่กินเลย ไม่มีอาหารเลย อือฮึแล้วก็ร้อนมาก คือไม่มีที่พักไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะหลายคนก็เลยตัดสินใจแบบ รวมตัวกันแล้วก็กลับ คนที่เขามีครอบครัวหรืออะไรเงี้ยในแพ็กเกจของมันคือมีส่องสัตว์ส่องดาวส่องอะไร แต่ว่าที่เจอคนเมื่อเช้าอะถามเขาอะส่องสัตว์ปรากฏว่าต้องจ่ายตังค์เอง จากเดิมที่มันอยู่ในแพ็กเกจ
อ่ะทีนี้นะครับสำหรับออร์แกไนซ์ที่จัดงานฟังเขาหน่อยเขาชี้แจงว่าที่ต้องยกเลิกเนี่ยมาจากเหตุสุดวิสัยสุดวิสัยแปลว่าป้องกันไม่ได้นะครับ
อา อืม
แล้วมีข้อจำกัดบางอย่างซึ่งกระทบกับคุณภาพมาตรฐานของการจัดกิจกรรม ยืนยันว่าจะคืนเงินให้เร็วที่สุด
ครับ
กับผู้สมัครทุกท่านเดี๋ยวจะทยอยคืนเป็นรอบๆตามลำดับการสมัครเอาใครที่สมัครลำดับที่1 ถึง 10อาจจะแบบโอ๊ยฉันจะได้ก่อนใช่ไหม
อะฮะ
แต่มีเป็นพันเกือบ 2,000 นะเพราะฉะนั้นลำดับหลังๆเป็นพันคนนี่จะยังไงนะครับแต่คุณสมัครที่เขาบอกแพ็กเกจสมมติคู่ละ
ครับ
1,999บาท
ครับ
แต่ไม่ได้คืนทั้ง 1,999 นะ
อ้าว
หักจ้ะ
หักอะไรอะ
หักค่าใช้จ่ายในการทำเหรียญและทำเสื้อเอ้า ไม่ใช่ทุกคนที่ได้เสื้อนะ และไม่ใช่ทุกคนที่ได้เหรียญนะ
นั่นสิ
ยังไงอ่ะแต่เขาบอกเขาขอหักแบบนี้นะครับคำถามตามมาเยอะเลยนะครับทีนี้เนี่ยคำถามเหล่านี้แหละถามไปก็ยังไม่มีคำตอบนะครับการเดินทางมาเอาจริงนะพอมันมีปัญหานะตอนแรกคนที่ไปวิ่งเขาไม่คิดหรอก
ครับ อืม
ค่าน้ำมันช่างมันเดี๋ยวเราไปวิ่งสนุกสนุก
ใช่
ตอนนี้พอมาแล้วไม่ได้วิ่ง
ครับ
ไหนจะค่าน้ำมันระหว่างทางแวะร้านสะดวกซื้อเติมน้ำมันซื้อกาแฟคิดหมดนะ
กินคงกินข้าวเนาะ
คิดหมดนะครับทีนี้ก็จะบอกว่าปัญหาเนี่ยเดี๋ยวต้องไปไล่จัดการกับทางออร์แกไนซ์ที่จัดงานนะครับแต่ปัญหาคือว่าจะไปหาเขาที่ไหนดีเพราะว่ามีนักข่าวเนี่ยไปตรวจสอบที่ตั้งของบริษัทปัจจุบันเป็นสถานพยาบาลดูแลผู้สูงอายุ
ครับ ฮะ
หรือว่าเขาทำกิจการหลายอย่างป่ะ
หมายถึงว่าเหรอไม่ควรนะ
ไม่เคยปรากฏชื่อว่ารับงานจัดงานวิ่งมาก่อน
อ้าว
เขาว่าอย่างนั้นนะครับนี่ ไม่รู้สิเป็นสถานพยาบาลดูแลผู้สูงอายุ
เออ
ตอนนี้ต้องดูแลใจนักวิ่งด้วยนะ
หรือเขาจัดงานเพื่อเอาเงินกำไรบางส่วนมาดูแลผู้สูงอายุหรือเปล่า
จัดงานให้เรียบร้อยก่อนไหม
อา
แล้วที่เหลือก็หักมาดูแลผู้สูงอายุไหมนะครับทีนี้เอาล่ะนะครับนี่คือที่ตั้งเขาว่าอย่างนี้เป็นที่ตั้งของบริษัทออร์แกไนซ์จัดงานไม่เจออะไรเหมือนกันเห็นไหม
ครับ อืม
ส่วนที่งานนะครับที่งานเนี่ยกลับไปอีกทีหนึ่งเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยออร์แกไนซ์จัดงานวิ่งไม่ได้แต่อุทยานนี่ต้องขอบคุณ
อา
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกผมเนี่ยจัดงานวิ่งให้นะครับอย่างน้อยก็คือนักวิ่งที่มาแล้วยังได้มีโอกาสมาวิ่งที่เขาใหญ่กันครับ
ก็เสียใจเป็นอย่างยิ่งก็คือวันนี้ก็เลยจะจัดทดแทนให้ นะครับ ก็ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยว
นะครับอย่าซีเรียสนะครับ ทีนี้ทางช่างภาพที่เขาเตรียมไว้ยังอยู่กับเรานะครับ ช่างภาพยังเก็บภาพเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทีม ambulance ที่เตรียมมาแต่เริ่มต้นเนี่ย ก็จะมาดูแลความปลอดภัยให้นะครับ ไม่ต้องห่วง แล้วจะมีเจ้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ซึ่งมาดูแลความปลอดภัยให้อีกนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะฮะเรื่องสัตว์ป่าเจ้าที่ดูแลอยู่นะครับ ช้างไม่ได้ออกบริเวณนี้นะครับไปออกบริเวณอื่นนะครับ ซึ่งอยู่ไกลมาก
คือต้องขอบคุณทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ครับ
นะครับก็คือรับไม้ต่อนะครับก็เนี่ยจัดให้วิ่งกันแบบนี้เพียงแต่ว่าระหว่างทางคือถ้ามีออร์แกไนซ์มันจะมีแบบจุดรับน้ำดื่มนั่นโน่นนี่ใช่ไหมครับอันนี้ก็ไม่มีไม่แน่ใจว่าระยะทางยังวิ่งเหมือนเดิมไหมนะครับแต่ที่แน่ๆคือเขาตั้งใจเต็มที่
ใช่ อืม ครับ
นะครับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยเขาไปเอาข้าวผัด100 ชุด
โอ้โฮ
มาแจกและต้องขอบคุณททท.การท่องเที่ยวของโคราชเอาหมี่ผัดโคราชอีกประมาณ700ชุดมาแจกนะครับคนที่ลงทะเบียนไว้นักวิ่งประมาณ
โอ้โฮ
1,800 คน
ครับ
เข้าใจว่าบางส่วนก็กลับไม่วิ่งแล้วแหละ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นกับข้าวอะไรที่เตรียมไว้เนี่ยก็น่าจะเพียงพอสำหรับนักวิ่งบางส่วนนะครับนักวิ่งก็ซึ้งใจอ่ะ
จริง
รอบต่อไปลุงนี้ให้อุทยานจัดเลยดีกว่าไหม
ก็จริงๆก็ดีนะ
ใช่ไหมเป็นเจ้าของสถานที่จ่ายเงินให้กับอุทยานเลยไหม
อา เผลอๆกลายเป็นรายได้เข้ารัฐที่มหาศาลด้วยนะ
ก็ดีนะครับเพราะว่าผมว่าจะเป็นเจ้าของพื้นที่อุทยานแต่ต้องถามเขาก่อนเขามีข้อจำกัดอะไรไหมเดี๋ยวแบบไปดูภารกิจเขาไม่ได้มีหน้าที่ในการจัดวิ่งเดี๋ยวจะผิดไปอีก
<laughs> เออ
นะครับแต่ยังไงก็ขอบคุณที่ช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้กับนักวิ่งด้วยนะคร
ครับ
ับ
ชื่นชมเจ้าพนักงานครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ